มาจ้า อีพ่ออีแม่ พาเลาะแปลงหอมลำดวน หรือผกาลำดวนจ้ะ ตาสะออนตาสะออนค่ะอีพ่ออีแม่เขากำลังตากเกสรกลิ่นหอมหอมค่ะ ถือว่าเป็นหน้าที่พอใจมากๆเลยค่ะสำหรับตัวแม่ค้าเองเนาะค่ะที่นำมาปลูก การแตกกอก็ดีดีลำต้นก็แข็ง แข็งสูงใหญ่ยาวใบสูงเหี่ยวยาวค่ะ ความสูงอยู่ขนาดปานกลางค่ะ ก็คือประมาณ150เป็นตากินแซ่บสมเพิ่นล่ำเพิ่นลืออยู่ดอกค่ะผักกาลำดวนผักกาลำดวน มาชมแปลงจริงได้เลยเด้อค่ะอีพ่ออีแม่แปลงจริงอยู่อำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ แปลงปลูกเนาะค่ะ แปลงปลูกหอมลำดวนหรือผักกาลำดวนค่ะ พอใจหลายตัวแม่ค่ะ ที่บ่ผิดหวังเลยที่เอาแกมาปลูกเนาะค่ะ เป็นตาสะออนแห้ง ถ้ากินถ้าชิมเนาะค่ะ แต่ว่าคิดว่าบ่น่าผิดหวังดอกค่ะตาขนาด เกสรเขาเนาะค่ะ ข้าวตากเกสรยังหอมขนาดนี้ได้กินสิขนาดใดเนาะค่ะ ผักการำดวนผักการำดวน